ปลูกพริกและมะเขือเปราะดอกร่วงไม่ติดลูกแก้ไขด้วยสูตรนี้ค่ะฮอร์โมนไข่และนมสดมาดูวิธีการทำค่ะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆค่ะ น้ำตาลทรายแดง นมกล่อง น้ำจุลินทรีย์ ไข่3ใบค่ะ สิ่งแรกที่เราใช้น้ำตาลทรายแดง 3 ช้อนเล็กๆ หรือ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายแดงจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ค่ะ สิ่งที่2จะเป็นนมกล่องหรือนมสดก็ได้ค่ะ นมกล่องนมสดจะมีโปรตีน มีแคลเซียมสูง มีไขมันต่างๆ และมีวิตามินค่ะ จะมาบำรุงให้ต้นพืช มีต้นที่แข็งแรง ใบเขียวใบหนา ดอกแข็งแรง ดอกไม่ร่วงค่ะ สูตรนี้เราก็จะใช้นมกล่อง1กล่องเลยค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้มากกว่านี้ก็ได้ค่ะ เราก็เทลงในภาชนะค่ะ สิ่งถัดไปจะเป็นน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะมาช่วยย่อยอาหารค่ะ จะมาช่วยย่อยนมและไข่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราสามารถใช้นมเปรี้ยวก็ได้ค่ะ เราใช้3ฝาค่ะ สิ่งสุดท้ายจะเป็นไข่ไก่ ไข่ไก่จะมีโปรตีนสูงมากๆ มีวิตามิน A และเป็นสารอาหารที่พืชต้องการมากค่ะ ทำให้ขั้วเหนียวออกดอกดกค่ะ ไข่เราจะใช้เนื้อของเขาค่ะ ส่วนเปลือกเราไม่ใช้ค่ะ เราสามารถนำมาวางใต้ต้นไม้ค่ะ เพื่อเป็นปุ๋ยต่อไปได้ค่ะ เราก็มาละลายสัดส่วนทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้เป็นฮอร์โมนนมสดไข่ค่ะ จะเป็นสารอาหารที่มาช่วยบำรุงทำให้ขั้วเหนียวใบหนาใบสวยต้นแข็งแรงค่ะ เราจะเทลงในภาชนะอีกทีหนึ่งค่ะ ถ้าเราเทลงในภาชนะเวลาที่เรากรอกใส่ขวดจะกรอกง่ายมากๆค่ะทุกคน สูตรนี้เราสามารถทำใช้ได้เลยค่ะ หรือเพื่อนๆจะหมักไว้1คืนถึง3คืนก็ได้ค่ะ เป็นฮอร์โมนนมสดและไข่ที่ดีมากค่ะ ค่ะ เราก็มาละลายสัดส่วนทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราค่อยนำไปรดต้นพืชผักสวนครัวในสวนของเราค่ะ ส่วนอัตราการใช้น้ำในบัวเราจะใช้2ลิตร ส่วนฮอร์โมนไข่นมสดเราจะใช้3ช้อนโต๊ะค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้มากกว่านี้ก็ได้ค่ะ สัดส่วนของเราเราก็กะพอประมาณค่ะ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ เราก็คนในฝักบัวสักเล็กน้อยค่ะนำไปรดต้นพริกได้เลยค่ะพริกที่ออกดอกดกค่ะแต่ดอกของเขาร่วงหมดค่ะไม่ติดเม็ดค่ะเราจะมาแก้ไขด้วยฮอร์โมนไข่นมสดค่ะ ฮอร์โมนนมสดและไข่ค่ะถ้าเรานำมารดเป็นประจำค่ะพริกที่เราปลูกไว้จะมีดอกที่แข็งแรงไม่ร่วงขั้วเหนียวต้นแข็งแรงค่ะเราควรจะรดอาทิตย์ละ1ครั้งค่ะเช่นเดียวกับ ต้นมะเขือยาวค่ะ เขาเริ่มออกดอกค่ะเราควรนำสารอาหารฮอร์โมนไข่นมสดค่ะมารดให้เขาค่ะจะทำให้ขั้วของเขาเหนียวค่ะและเขาจะติดลูกค่ะ เราก็รดให้ชุ่มค่ะเราจะรดรอบโคนของเขาค่ะ ฮอร์โมนไข่และนมสดเราสามารถหมักไว้ใช้ครั้งต่อไปได้แล้วเจอกันใหม่ค่ะ